พระเอกดูถูกเธอที่ฝีมืออ่อนหัดแต่กล้าสู้กับเขา นางเอกเถียงพระเอกแต่ให้เขาคุ้มครองไปส่งบ้าน พระเอกแอบยิ้มและพูดเบาๆว่าข้าคุ้มครองเจ้ามาเยอะแล้ว เพราะเขาให้ลูกน้องแอบตามเธอไปส่งบ้าน นางเอกสงสัยว่าเขาคุ้มครองเธอตอนไหน แต่พระเอกก็ไม่ตอบและเดินนำหน้าไป นางเอกจับแขนเขาและบอกว่าตอนที่เขายิ้มน่ามองมากเลย แต่พระเอกหุบยิ้มและดึงแขนออก นางเอกจึงจี้เอวเขาและเล่าเรื่องตลกจนพระเอกยิ้มออกมา เมื่อถึงจวนนางเอก เธอเข้าประตูไม่ได้เพราะแอบหนีออกจากบ้าน นางเอกให้พระเอกพาเหาะข้ามกำแพงบ้าน แต่พระเอกก็ไม่ยอม เธอจึงเรียกเขาว่าเสี่ยวป๋าย พระเอกใจอ่อนและพาเธอเหาะข้ามไป แต่นางเอกบอกว่าเขาลมปราณอ่อนหัดไม่เห็นเหมือนคุณชายในนิยายที่เหาะขึ้นสบายๆ พระเอกหมั่นไส้จึงเหาะพาเธอมาที่เดิมและให้หาทางเข้าจวนเอง วันต่อมาหลังเลิกเรียน นางเอกบังเอิญเจอคุณหนูซู เธอจึงอาสาเลี้ยงข้าวเพื่อตอบแทนคุณหนูที่พาไปที่จวน พระเอกมาได้ยินจึงแอบตามสองสาวไป ที่ร้านอาหารสองสาวคุยกันถึงเรื่องพระเอก คุณหนูซูอยากรู้เรื่องพนันถุงหอม นางเอกเล่าให้ฟังและถามเธอกลับเรื่องการมั่นหมาย คุณหนูจึงบอกว่าเธอชอบพระเอก ถึงเขาหน้าตาเย็นชาแต่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น นางเอกจึงเตือนว่าเขาเป็นจอมมารทำไมถึงคิดสั้นชอบเขา พระเอกที่แอบฟังอยู่จึงเล่าพุ่งใส่ลูกน้อง คุณหนูซูถามว่าเพื่อนนางเอกและเพื่อนเหยียนอยู่กับเธอบ่อยๆ เธอมีใจให้ใคร นางเอกรีบปฏิเสธและเปรียบเปรยว่าเพื่อนเหยียนเหนียวยิ่งกว่าเอ็นหมูกินแล้วรู้สึกเหนื่อย ส่วนเพื่อนของเธอเหมือนไก่ย่าง เป็นอาหารชั้นดี แต่รู้จักกันตั้งแต่เด็กเลยไม่รู้สึกหวั่นไหว เมื่อคุณหนูถามถึงพระเอก นางเอกจึงบอกว่าเขาเหมือนรากบัวน้ำตาลที่ชั้นน้ำตาลเคลือบรู้สึกอร่อย แต่ด้านในกลับเลี่ยน พออยู่ได้แล้วน่ากลุ้มใจนัก พระเอกทนฟังไม่ได้จึงมาดักรอที่หน้าห้อง เมื่อสองสาวออกมาก็ได้พบกับเขา นางเอกหัวเราะกลบเกลื่อนและรีบชิ่งหนีไป พระเอกเหยียบชายชุดไว้และประชดว่าจะส่งรากบัวน้ำตาลไปให้ เมื่อนางเอกไปแล้วพระเอกเรียกคุณหนูคุย เขาบอกว่าเขากับเธอเป็นเพียงแค่เพื่อนกัน ขอให้เธออย่าได้เสียเวลา และเขายังรู้ว่าเธอจงใจมาหานางเอกเพื่อมาคุยเรื่องเขา เธอจึงสารภาพว่าเมื่อสามปีก่อนเขาก็ปฏิเสธเธอจนเธอหนีไปไว้ทุกข์ เขาชอบนางเอกใช่ไหม เมื่อพระเอกปฏิเสธคุณหนูจึงบอกว่าเธอดูออกตั้งแต่แรก เพราะเขาเปลี่ยนไปตั้งแต่เจอนางเอก แล้วสุดท้ายคุณหนูก็ต้องกลับไปด้วยความเสียใจ คืนนั้นพระเอกคิดถึงนางเอกจนเผลอยิ้มออกมา และลูกน้องยังจับได้ว่าเขาแอบชอบนางเอกเข้าแล้ว ทำให้พระเอกหัวใจเต้นแรงกว่าเดิม วันต่อมาที่สำนักศึกษา นางเอกขอร้องเพื่อนเหยียนให้ช่วยตามหาผู้วิเศษ ทั้งสองคนจึงนัดกันไปที่หอนางโลมซึ่งเป็นศูนย์รวมข่าวสาร คืนนั้นนางเอกมากับสาวใช้และได้เจอนักดนตรีที่เล่นเพลงอยู่ที่นี่ นางเอกรีบเข้าไปทักและแอบดูรอยสัก แต่เธอกลับพบว่ารอยสักหายไปแล้ว นางเอกจึงคิดว่าในวันนั้นเธอคงตาฝาดไป ส่วนเพื่อนเหยียนตื่นเต้นมากที่ได้เจอนักดนตรี เขาขอสืบข่าวจากเธอ เธอจึงพาเขาไปพบแขกสำคัญ เมื่อไปถึงก็พบว่าเพื่อนนางเอกกับพระเอกก็มาที่นี่ด้วย นางเอกวาดรูปผู้วิเศษ ซึ่งทุกคนต่างหัวเราะเธอที่วาดได้ตลกมาก แต่พระเอกกลับดูออก เขาจึงแกล้งหยิบรูปไปและชวนทุกคนกลับ เขาบอกให้นางเอกลองถามจากผู้รอบรู้ ซึ่งหมายถึงตัวเขาเอง แต่นางเอกดันคิดถึงอาจารย์เผิง พระเอกหน้าแตกกลับไป ส่วนเพื่อนนางเอกให้เพื่อนเหยียนไปส่งสาวใช้ เขาจะไปกับนางเอก เพื่อนถามนางเอกเรื่องที่เธอคิดว่า เขากับนักดนตรีมีความสัมพันธ์กัน แต่นางเอกกลับไม่ได้สนใจเขา ด้านพระเอกที่เขาไปหอนางโลม เพราะไปหยั่งเชิงเรื่องนักดนตรี ซึ่งพระเอกก็รู้ว่านางเป็นตัวอันตราย เขาอยากให้นางเอกอยู่ในที่ปลอดภัยและมีคนฝึกวรยุทธ์ให้ ด้านนักดนตรีที่แท้นางคือชาวซีเจาและเป็นคนวางแผนฆ่านางเอก ซึ่งเพื่อนนางเอกก็จับได้เขาจึงบอกว่าห้ามทำร้ายเธออีก โดยทั้งสองคนร่วมมือกันขายเกลือเถื่อน และมีกุ้ยเฟยซึ่งคือชายาฮ่องเต้คอยติดสินบนพวกทหาร โดยกุ้ยเฟยเป็นอาของเพื่อนนางเอก แต่เนื่องจากมีการร้องเรียนทำให้การขนส่งมีปัญหา ซึ่งเพื่อนนางเอกไม่ยอมไปดูเอง เขาบอกว่าเขาต้องอยู่ใกล้นางเอกเพื่อเอาพ่อเธอมาเป็นพวก วันต่อมาเพื่อนเหยียนมาหานางเอกและบอกยังตื่นเต้นว่าเขาเจอตัวผู้วิเศษแล้ว พ่อนางเอกจึงให้นำของขวัญไปตอบแทน ที่เขาหมอกทิพย์พวกเขาตามแผนที่มาและได้เจอบ้านหลังหนึ่ง โดยเพื่อนเหยียนได้แผนที่จากชายแปลกหน้าที่เจออยู่หอนางโลม เมื่อเข้าบ้านมาก็ได้เจอผู้วิเศษ และพระเอกก็อยู่ที่นี่ด้วย โดยผู้วิเศษเป็นท่านอารองของพระเอก ทั้งสองคนรีบฝากตัวเป็นศิษย์ แต่ท่านอาบอกว่าเขาไม่ชอบรับลูกศิษย์ พระเอกจึงเถียงว่าเขาก็เป็นลูกศิษย์ท่านอา ท่านอาอารมณ์เสียและขู่จะไล่พระเอกกลับ นางเอกขอร้องให้รับเธอเป็นศิษย์ แต่ท่านอาก็ไม่ยอม เขาให้พักที่นี่ได้ แต่จะไม่ยอมรับเป็นศิษย์ ย้อนกลับไปเมื่อสามวันก่อน พระเอกมาหาท่านอาเพื่อขอให้สอนวรยุทธ์นางเอก และที่เพื่อนเหยียนได้แผนที่เพราะเขาคอยช่วยเหลือ ท่านอาดูออกว่าพระเอกเป็นห่วงนางเอก เขาจึงยอมตกลง แต่จะใช้วิธีของเขา พระเอกมาบอกทั้งคู่ว่าหากอยากจะเป็นศิษย์ก็ต้องตั้งใจจริงโดยคืนนี้ท่านอาอยากดื่มเหล้าถ้าพวกเขาหามาได้จะผ่านการทดสอบ พวกเขาออกเดินทางมาถึงที่ป่าลึกแต่เพื่อนเหยียนถูกกับดักจนพระเอกต้องไปช่วยนางเอกเห็นเพื่อนบาดเจ็บจึงให้กลับไปรักษาแต่เพื่อนเหยียนไม่ยอมเขาจะรอที่นี่และให้นางเอกไปเอาเหล้า สาวใช้จึงอาสาจะอยู่เป็นเพื่อนเขาเขาจึงให้นางเอกไปเอาเหล้ากับพระเอก สาวใช้ดูแลเพื่อนเหยียนและให้ของกินเขาทำให้ทั้งคู่ได้คุยกันมากขึ้น ด้านพระเอกเขาถูกอารองแกล้งโดยวางกับดักเป็นขนห่านซึ่งพระเอกก็เป็นโรคกลัวขนนางเอกรีบกระโดดขี่หลังเธอเอามือปิดตาและบอกทางเขาแล้วสุดท้ายพระเอกก็หยิบเหล้ามาได้ เมื่อกลับถึงบ้านนางเอกและเพื่อนเหยียนมาทวงสัญญาท่านอาจึงให้พระเอกออกไปเขาแกล้งทั้งคู่ต่อโดยบอกว่ามีแค่คนเดียวที่จะได้เป็นลูกศิษย์ส่วนอีกคนต้องมาเป็นคนใช้แต่เมื่อทำงานเสร็จก็มาฝึกตามได้และบททดสอบคือเขาอยากได้ชุดด้านในของพระเอกใครเอามาได้ก่อนเขาจะรับเป็นศิษย์ คืนนั้นขณะที่กินข้าวนางเอกเริ่มแผนการโดยทำแกงหกใส่พระเอกเธอเตรียมน้ำให้อาบและให้เขาถอดเสื้อพระเอกจึงไล่เธอออกไป นางเอกแอบหยิบเสื้อแต่พระเอกก็จับได้และดึงเสื้อกลับทำให้นางเอกได้เห็นกล้ามอกเขานางเอกกรีดร้องและรีบปิดตาส่วนพระเอกรีบไล่เธอออกไป เมื่ออาบน้ำเสร็จเขามาเฉลยว่าเขารู้ทันแผนการเธอและเพื่อนเหยียนได้ตัดหน้าเธอไปแล้วนางเอกตกใจมากและรีบวิ่งไปดูเธอได้พบว่าเพื่อนเหยียนรู้ตัวว่าสู้แผนเธอไม่ได้จึงมาบ่นกับท่านอาท่านอาจึงบอกว่าให้เขาไปหาพระเอกและนำเสื้อมาซักให้แล้วสุดท้ายนางเอกจึงเป็นฝ่ายแพ้เธอโมโหมากและจะทำลายเพื่อนเหยียนแต่ท่านอาก็ช่วยจัดการให้เขายังบอกว่าถ้าไม่ยอมเป็นคนใช้ก็กลับบ้านไป วันต่อมาทุกคนได้พบว่านางเอกไม่อยู่ที่ห้องท่านอาคิดว่าเพราะเธอพ่ายแพ้จึงกลับบ้านไปแล้วแต่พระเอกยังมั่นใจในตัวเธอ ด้านนางเอกเธอกลับมาที่จวนเพื่อขอท่านพ่อไปเรียนซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนางเอกบอกว่าเธอจะไปเรียนวรยุทธ์ที่เขาหมอกทิพย์เมื่อพ่อนางเอกได้ฟังก็คิดได้ว่าเขาหมอกทิพย์เป็นถิ่นของท่านอาโดยท่านอาชอบมาหลอกกินเหล้าฟรีแต่เขาเก่งวรยุทธ์พ่อนางเอกจึงอนุญาต ซึ่งพ่อนางเอกก็มีวรยุทธ์และมีทหารใต้กองทัพแต่นางเอกบอกว่าวิชาของท่านพ่อเน้นทำสงครามและใช้ทำปืนใหญ่ซึ่งไม่เหมาะจะป้องกันตัวพ่อนางเอกจึงบอกว่าถ้าโดนรังแกให้กลับมาบอกพ่อพ่อจะขึ้นเขาไปจัดการสาวใช้จะรีบฟ้องแต่นางเอกก็ห้ามไว้เธอโกหกว่าเธออยู่อย่างสบายและพระเอกยังนวดไหล่ให้เพื่อนนางเอกที่เข้ามาจึงได้ยินพอดีโดยเพื่อนนางเอกตั้งใจมาลาเธอเพราะกุ้ยเฟยให้เขาลงไปทางใต้เพื่อคุมขนเกลือเถื่อนแต่เมื่อได้ยินว่าพระเอกอยู่กับนางเอกเขาจึงขอตามไปด้วยแต่นางเอกก็ปฏิเสธ คืนนั้นสองสาวเดินทางขึ้นเขาแต่กลับได้พบว่าเพื่อนนางเอกกับลูกน้องก็แอบตามมา นางเอกไล่เขากลับแต่เขาไม่ยอมไปและตามขึ้นเขามาสุดท้ายเพื่อนนางเอกจึงจับได้ว่าที่เธอขึ้นเขาเพราะมาเป็นคนรับใช้ เมื่อเพื่อนเห็นท่านอาก็ติดสินบนด้วยเหล้าและขออยู่บนเขาด้วยท่านอารีบตกลงเพราะเหล้าที่เขาให้เป็นเหล้าชั้นดีพระเอกเห็นดังนั้นจึงกระซิบนางเอกว่าท่านอาของเขาชอบของอยู่สองอย่างอย่างแรกคือเหล้าชั้นดีอย่างที่สองคืออาหารชั้นเลิศนางเอกจึงอาสาเตรียมอาหารให้ท่านอา ลูกน้องเพื่อนรีบเตือนเพื่อนนางเอกที่เขาไม่ทำตามแผนแต่เขาไม่สนใจและตามนางเอกไป นางเอกมาทำอาหารสองหนุ่มตามมาเอาใจพระเอกเอาใจนางเอกโดยนำวัตถุดิบชั้นดีมาให้นางเอกดีใจมากและชมว่าเขาเข้าใจเธอเพื่อนนางเอกหมั่นไส้เพราะเขาแพ้ไปหนึ่งยก นางเอกให้พระเอกหั่นเนื้อและให้เพื่อนหั่นผักสาวใช้เห็นคนเยอะจึงชวนลูกน้องพระเอกให้ออกไปข้างนอกพวกเขามาหาท่านอาที่กำลังฝึกเพื่อนเหยียนอยู่เพื่อนเหยียนถามว่าท่านอารักสงบแต่ทำไมถึงยอมให้เพื่อนนางเอกอยู่ที่นี่ท่านอาตอบว่าตั้งแต่พวกเจ้าขึ้นมาที่นี่ก็ไม่สงบแล้วข้าจึงหาอะไรสนุกสนุกทำซึ่งท่านอาดูออกว่าพระเอกและเพื่อนนางเอกกำลังเปิดศึกชิงนาง ที่ห้องครัวสองหนุ่มโชว์ skill สับมีดจนครัวเละเทะไปหมดนางเอกเห็นดังนั้นจึงไล่ออกไปทั้งคู่และคืนนั้นนางเอกก็ทำสำเร็จท่านอาชอบอาหารนางเอกจึงบอกว่าให้ยกเลิกตำแหน่งคนรับใช้เธอจะทำอาหารทุกมื้อแลกกับการเรียนวรยุทธ์ซึ่งท่านอาก็เต็มใจรับอยู่แล้วเขาแค่แกล้งทดสอบถึงความตั้งใจของเธอและเขาจะสอนวิชาดาบของตระกูลเยี่ยนให้ วันต่อมาท่านอาสอนวิชาดาบและให้นางเอกฝึกเองแต่เธอยังทำไม่ได้เพราะเป็นกระบวนท่าที่ยากพระเอกเห็นดังนั้นจึงเข้ามาช่วยฝึกเพราะวิชาดาบตระกูลเยี่ยนก็คือตระกูลของเขาและของท่านอา พระเอกสอนนางเอกจนบังเอิญใกล้ชิดกันเมื่อเพื่อนเห็นดังนั้นจึงรีบเข้ามาหาเขาบอกนางเอกว่าเมื่อเธอฝึกเสร็จให้เจอกันที่หลังเขาเขาจะพาไปเก็บเห็ด ที่หลังเขาเพื่อนนางเอกได้เจอถ้ำเขาจึงคิดถึงอดีตโดยเขากับเธอเคยติดอยู่ในถ้ำเขาร้องไห้น้อยใจที่ท่านพ่อไม่รักและนางเอกช่วยปลอบใจ เขาจึงคิดแผนการให้ติดอยู่ในถ้ำด้วยกันอีก ด้านนางเอกเธอฝึกกับพระเอกจนเข้าใจกระบวนท่าเมื่อท่านอาถามเธอจึงหลุดปากว่ารู้แบบนี้ให้พระเอกสอนตั้งแต่แรกท่านอาจึงเฉลยว่าเขาก็เคยบอกพระเอกแต่พระเอกบอกว่าคนที่เธอตามหาก็คือท่านอาถ้าหาไม่พบเธอจะติดอยู่ในใจท่านอาชงต่อว่าพระเอกคอยปกป้องเธอโดยที่เธอไม่รู้ตัว นางเอกรู้ดังนั้นจึงรีบไปถามลูกน้องซึ่งลูกน้องก็ดันเล่าทั้งหมดทั้งเรื่องหมอหลวงแก้พิษเรื่องจุดดอกไม้ไฟและเรื่องเข้าสำนักศึกษานางเอกตกใจมากจึงรีบตามหาเขา ขณะนั้นลูกน้องเพื่อนมาบอกว่าเพื่อนรออยู่ที่หลังเขาให้เธอรีบไปตอนนี้ พระเอกบังเอิญได้ยินเขาจึงสงสัยว่าฝนใกล้จะตกแล้วทำไมถึงเรียกเธอไป พระเอกจึงตามนางเอกไป เมื่อนางเอกไปถึงถ้ำฝนก็ตกลงมา พระเอกเห็นหินหล่นจึงรีบไปช่วยเธอทำให้เขาและเธอติดอยู่ในถ้ำด้วยกัน สำหรับตอนที่เก้าก็จบลงเพียงเท่านี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ที่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ